การภาวนาการประพฤติปฏิบัตินี้เนี่ย ไม่ใช่ว่า จะสิ้นสุดเพียงแค่การ รับศีลห้าแล้วก็ กลับบ้าน บุคคลผู้มีปัญญาก็ควรจะพิจารณาว่าการเจริญสติเนี่ย ควรฝึกอยู่ ทุกวัน เนืองๆจะเห็นได้ว่าถ้าสมมุติว่าเรามาถือศีล ทุกวันเสาร์อาทิตย์ต้นเดือน ก็จะมีเวลามาวัดเพียงแค่เดือนละ1ครั้ง แล้วก็ดูเหมือนว่าในเดือนต่อไปต่อไป ก็เหมือนเราต้องมาเริ่มต้นใหม่ในทุกๆครั้งในทุกๆเดือน ซ้ำร้ายบางครั้ง บางเดือนอาจจะภาวนาแย่กว่า เดือนก่อนๆอีกนะ อันนี้เรียกว่าเพราะว่าเราทิ้งช่วง มากเกินไป คนที่ จะภาวนาได้ดีนะก็คือแม้ว่ากลับไปบ้าน ก็ยังไป รักษาการประพฤติปฏิบัติของเราอยู่ หรือที่เคยเรียกว่า ทำบ้านให้เป็นวัด ทำบ้านให้เป็นวัดก็คือ จากที่เคย เสพ สิ่งที่เป็นกามฉันทะ กามคุณต่างๆทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ เราก็ระมัดระวังมากยิ่งขึ้น มีความ รู้ตัวระมัดระวังมากยิ่งขึ้น ก็รู้จัก แยกแยะนะสิ่งใด เป็นสาระสิ่งใด ไม่เป็นสาระ เมื่อเช้านี้ตอนที่ทำวัดเช้าได้ให้ข้อคิดกับ คุณโยมทั้งหลายเรื่องของความสำรวม ความสำรวมทางกายวาจาใจ ความสำรวมทางอายตนะ สิ่งที่จะมากระทบ ทางตาหูจมูกลิ้นกาย แล้วก็สิ่งที่ ใจเราปรุงขึ้นมา ความสำรวมเป็นสิ่งที่หลายๆคนมองข้าม เมื่อมองข้ามแล้วก็ ปฏิบัติได้เนิ่นช้า แต่คนที่มีการสำรวม ทางทวารทั้งสามคือกายวาจาใจก็ดี ทางอายตนะทั้งหกนี้ก็ดี ก็จะประพฤติปฏิบัติได้ ง่ายเข้า ที่ พิจารณาเรื่องความสำรวมเพราะว่า อย่างที่ทราบว่าเมื่อเช้านี้ทำวัดเช้าเนี่ยตอนตีสี่เนี่ย ก็ตอนเดินลงมาจากบนเขา ประมาณตีสามกว่าๆที่วัดนี่ก็บรรยากาศก็ สงบมากเงียบมาก บางทีก็อาจจะได้ยินเสียง แมลงเล็กๆมันร้อง แต่มองไปทั่วก็มีแต่ความ เงียบสงบ ระลึกถึง คืนวันตรัสรู้ ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ก็คงจะ ประทับอยู่ท่ามกลางความเงียบสงัดเช่นนี้แหละ อยู่ที่ใต้ โคนต้นพระศรีมหาโพธิ์ ความเงียบก็คงจะเป็นความเงียบเช่นนี้ อุณหภูมิก็คงไม่แตกต่างจากนี้เยอะ ก็คงจะคล้ายๆกันเหมือนอย่างนี้ ความเงียบความสงัดความสงบนี่ ทำให้พระมหาบุรุษเนี่ย ก็สามารถพิจารณาธรรมได้ดีนะ โดยของกำลังของสมาธิที่เคย ฝึกประพฤติปฏิบัติมาก็โดยส่วนหนึ่ง โดยความ คมคายทางด้าน พระปัญญา ก็ส่วนหนึ่ง ก็ดังที่เราทราบว่าในคืนวันวิสาขบูชาทรงพิจารณา หลักที่เรียกว่าปฏิจจสมุปบาท เห็นสิ่งที่มันเป็น เหตุปัจจัย ความเกิดขึ้นแล้วก็ความดับไปของ สิ่งที่เกิดขึ้นในจิตใจ หรือว่า จะพูดโดยหยาบๆคร่าวๆก็คือ สิ่งที่มันเป็นธรรมารมณ์ ในจิตใจ มีอวิชชาเป็นต้นนะ แต่ว่าครูบาอาจารย์บอกว่า โดยรอบ ของหลักปฏิจจสมุปบาทเนี่ย ก็สิ่งที่ควรที่ เราจะระมัดระวังก็คือผัสสะนั่นแหละ เมื่อผัสสะ มันกระทบกับ สิ่งต่างๆเป็นผัสสะเนี่ย ก็ระมัดระวังตรงนั้น สิ่งที่จะเลยไปกว่าผัสสะแล้ว มันเป็นชาติชรามรณะเป็นความทุกข์เป็นอารมณ์แล้ว อันนั้นก็สุดวิสัยที่จะป้องกันแล้วเพราะมันเป็นผลมาแล้ว สิ่งที่มันก่อน ที่จะเป็นผัสสะก็ เราก็สุดวิสัยความละเอียดที่เราจะ รู้เนื้อรู้ตัวว่ามันมีสิ่งนั้น อวิชชาปัจจยาสังขาราตั้งแต่นู่นมา แต่สิ่งที่จะเห็นได้ชัดเจน แล้วก็พอจะจับตัวมันได้แล้วก็เป็น สิ่งที่จะเป็นต้นเหง้าข้อมูลว่าถ้าเผลอ มันก็จะลุกลามไปทำให้เกิดอารมณ์ แต่ถ้าระมัดระวัง มันก็จะเป็นแต่เพียงสภาวะที่รู้ ก็คือผัสสะ ความสำรวมของเราเนี่ย ก็คือ ความสำรวมในผัสสะนะ มีคำพูดที่บอกว่า ขึ้นชื่อว่าเสียง จะ ได้ยินก็ดี จะ มิได้ยินก็ดี จะ ชอบใจก็ดีจะไม่ชอบใจก็ดี อันนี้หมายความว่ายังไง หมายความว่าสิ่งที่มากระทบกับเราเนี่ย มันก็เป็นสิ่งหนึ่ง เราจะชอบ หรือเราจะไม่ชอบ มันก็คือสิ่งสิ่งหนึ่ง หรือถ้าเกิดเราจะวิเคราะห์ลึกลงไปแล้ว เขาไม่ได้มีเจตนาให้เราชอบหรือมีเจตนาให้เราไม่ชอบ แต่ใจเรามันไปปรุงแต่งชอบ หรือไม่ชอบเองนะ หรือ แม้ว่าสิ่งนั้นเราจะ ไม่ได้ยิน เสียงนั้นมีอยู่แม้ว่าสิ่งนั้นจะไม่ได้ยิน มันก็เป็นสิ่งสิ่งหนึ่งในโลกนี้นะ ดังนั้นการที่เราสำรวมเราก็จะได้เห็นว่า ความระมัดระวัง สิ่งที่มากระทบ ทางผัสสะ เหมือนอย่างที่ครูบาอาจารย์สอนว่าให้ รู้สักแต่ว่ารู้ ตาเห็นรูปก็ รู้สักแต่ว่ารู้ นี่คือเวลาที่เราปฏิบัติ แต่ว่าเวลาที่เราไปใช้ชีวิตจริงนั่นนะ ความยากมันอยู่ตรงไหน คนเราเนี่ยมันก็เหมือนกับ คนเรานี่ใส่หมวกหลายใบซ้อนกัน ดูอย่างอาตมาภาพก็แล้วแต่นะ อาตมาภาพนี่ ใส่หมวกก็คือหนึ่งความเป็น ผู้ที่ดูแลสถานที่นี้อยู่ ทางโลกก็อาจจะเรียกว่าเจ้าอาวาส หมวกอีกใบหนึ่งซึ่งเป็นใบสำคัญที่ต้องใส่ เป็นสิ่งที่สำคัญก็คือเป็นพระเป็นผู้ปฏิบัติธรรม พระผู้ปฏิบัติธรรมก็ต้องปฏิบัติเพื่อความปล่อยวาง แต่ว่าผู้ที่ดูแลสถานที่ก็ต้อง ดูแลไปโดยที่ให้มันเกิดความ สงบเรียบร้อย นะสงบเรียบร้อย แล้วมีหมวกอีกใบหนึ่งก็ ความเป็นอาจารย์ ถ้าเราเอาหมวกมาใส่ผิดที่ผิดทางสลับที่สลับทาง ถ้าลูกศิษย์ทำสิ่งที่ผิด ไม่เตือน ก็บอกว่าเราปล่อยวางเราใช้หมวกของความปล่อยวางหมดทุกๆอย่างเลย ก็คงจะผิดพลาดนะลูกศิษย์ก็ทำผิดไปเรื่อยๆหรือว่าในการที่เราดูแลวัด พอเราเจอขยะตรงนี้ เราเจอ หลอดไฟตรงนี้ไม่ติด เราก็บอกว่าเราปล่อยวาง ก็คิดว่าอันนี้ก็คือใส่หมวกผิด ฉันใดก็ฉันนั้น <coughs> ญาติโยมก็แล้วแต่ การปฏิบัติธรรมเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญ และมันก็จะ ยากขึ้นไปอีกเมื่อเรากลับออกไปสู่โลก เพราะว่า เราไม่ได้ใส่หมวกของ ผู้ปฏิบัติธรรมแต่เพียงอย่างเดียวแล้ว การที่ไปอยู่ในทางโลกนี้ก็มีสมมุติทางโลก ที่เราจะต้องทำงานดำเนินกิจการต่างๆไป บางครั้งเราก็ไม่สามารถที่จะบอกว่า เห็นสักแต่ว่าเห็นได้นะ เพราะว่าบางอย่างมันจำเป็นจะต้องเห็นแล้วก็ต้องคิดพิจารณาเป็นเพราะมันเป็นการเป็นงาน อันนี้ก็เรียกว่าเป็นบททดสอบสติปัญญาของแต่ละคนแต่ละท่าน แต่เชื่อเหลือเกินว่า เมื่อเราระมัดระวังผัสสะของเรา มากขึ้น เรามีความสำรวมมากขึ้น สติเราก็จะดีขึ้น ความเฉลียวฉลาดทางด้านปัญญาเราก็จะดีขึ้น ถ้าเราไม่ได้ฝึก สิ่งที่มากระทบรู้ทางผัสสะ แล้วก็รู้เท่าทันอย่างนี้ เราจะรับรู้ สิ่งต่างๆแบบ รับเข้ามาเต็มๆเลยนะ รับเข้ามาเต็มๆเลย มีผู้ที่เป็น ผู้ที่ให้ความรู้ทางด้านการเงิน เขาบอกว่าสมัยนี้เป็นยุคที่ คน ง่ายต่อการเสียเงิน ง่ายต่อการเสียเงิน หาเงินได้มากแต่ก็ง่ายต่อการเสียเงิน เมื่อก่อนบางทีตอนเด็กๆหรือตอนที่ สื่อยังไม่ได้พัฒนาอะไรมากเนี่ย ช่องทางสิ่งที่จะเสียเงินนี่มันน้อยมากนะ มันก็มีอยู่แต่มันก็ดูค่อนข้างจะน้อย กางเกงก็มียี่ห้อให้เลือกไม่เยอะ เสื้อก็มียี่ห้อให้เลือกไม่เยอะ ต่างหูสร้อยคอ กระเป๋าก็ไม่ได้ มีค่านิยมว่าจะต้องใช้ ของแพง ก็มีช่องทางที่จะต้องเสียเงิน น้อย แต่เดี๋ยวนี้มันมีสิ่งต่างๆที่ว่ามันมีเหตุผลที่ว่า กิเลสจะต้องกระทุ้งให้เราต้องเสียเงิน เยอะ เราไปทานอาหารต้อง ร้านนั้นร้านนี้ แล้วก็เหตุผลบางทีมันก็เป็นเหตุผลที่ไร้สาระ บางทีก็ต้องอวดกัน อีกอย่างหนึ่งก็อย่าว่าแต่ ถือกระเป๋าอวดกันกินข้าวอวดกันเลย สำหรับพวกท่านทั้งหลายที่มาปฏิบัติธรรมก็ต้องระมัดระวังว่า อย่าไปเป็นผู้ที่ปฏิบัติธรรม เอาไปอวดกัน ปฏิบัติธรรมเพื่อเอาไปถ่ายรูป แล้วก็ลงสื่อว่าฉันได้มาปฏิบัติธรรม แต่ถ้าปฏิบัติธรรมจริงๆ ก็ไม่จำเป็นจะต้องบอกใคร เพราะว่ามันเป็นเรื่องของเรา มันเป็นเรื่องของตัวเรา เราจะดีใจก็คือเราสงบ เราจะดีใจก็คือเรา ละกิเลสได้ ตัดกิเลส ตัดอารมณ์ได้ รู้เท่าทันได้ อันนี้เป็นสิ่งที่เราต้องภูมิใจ คนอื่นจะรู้ว่าเราปฏิบัติธรรมหรือไม่รู้ว่าเราปฏิบัติธรรม มัน ไม่เป็นประมาณเลยนะ มันเป็นเรื่องของเขา แล้วยิ่งถ้าเราปฏิบัติธรรมดี เราจะยิ่งไม่ได้อยากจะบอกใคร ว่า เรามาปฏิบัติธรรม แต่ถ้าบอกเขาเพียงว่าเพื่อชักจูง ก็ดีอยู่ แต่ก็ต้องระมัดระวังว่ามันจะเป็นกิเลส ไปซะมากกว่าเป็นอรรถเป็นธรรม แต่บางทีถ่ายรูปลงสื่อเยอะเลย แต่ตัวจริงไม่ปฏิบัติเลย อย่างนี้ก็มี เมื่อกลับไปแล้วเนี่ย สิ่งที่มากระทบมันก็ จะเยอะ เหมือนที่บอกว่า เขาบอกว่า สมัยนี้ช่องทางที่จะให้เสียเงินมันเยอะ น้ำหอมก็กี่กิน ต่างหูก็กี่กิน อะไรต่างๆ มันก็ช่องทางต่างๆ มันก็เยอะ เหมือนกัน สิ่งที่มากระทบ เราเนี่ยแหละ มันเป็นสิ่งเร้า ถ้าสิ่งที่มากระทบเราแล้วมันเร้าเราไม่ได้ เราก็ไม่ต้องเสียเงิน จะมีน้ำหอมขายกี่ยี่ห้อ จะมีต่างหูขายกี่ยี่ห้อ จะมีกระเป๋าขายอยู่กี่ยี่ห้อ ถ้าเรารู้เท่าทัน มันก็ไม่ต้องเสียเงินนะ นี่ข้อดีของการปฏิบัติธรรมก็ทำให้เรา รู้เท่าทันกิเลสของเรา รู้เท่าทันตัวเรา แล้วสิ่งที่มัน ร้ายนักนะ ร้ายนักก็คือ สิ่งที่อยู่ในใจนะ มันร้ายนักนะ เราจะบอกว่า เมื่อเราระมัดระวัง ตาที่จะเห็นรูปต่างๆมากระทบแล้วก็จะมารบกวนเงินในกระเป๋าเรา หรือว่าผัสสะต่างๆ หรือว่าลิ้นที่มันอยากจะกินนู่นกินนี่ แล้วมันมารบกวนผัสสะในกระเป๋าเรา เราว่ามัน ไอ้โจรพวกนี้ก็ร้ายแล้วนะ แต่ไอ้โจรที่มันอยู่ในใจของเราเนี่ย มันร้ายกว่า มันร้ายกว่ายังไง เพราะที่ใจมันปรุงแต่งอันนู้นอันนี้อันนั้น ปรุงแต่งว่าจะทำยังไงให้ คนเขา สนใจเรา ปรุงแต่งว่าจะทำไงให้คนรักเรา ปรุงแต่งว่าคนทำไงให้คนสนใจเรา ปรุงแต่งไปเรื่อย จนบางทีเราลืมว่าอ๋อ ไอ้ความคิดแบบนี้มันก็คือความไม่สำรวมนะ ความเพลิดเพลินไปในสิ่งที่เราคิดว่ามัน น่าจะให้คุณนะมันก็ไม่ได้ให้นะให้โทษนะ มัวแต่ไปคิดว่าสำรวมคือสิ่งภายนอกนะ แต่ไอ้ใจเราที่ เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงนี่เราก็ลืมที่จะมอง สมัยเป็นพระพรรษาน้อยๆมีพระผู้ใหญ่ รูปหนึ่งท่านสอนว่า ให้สำรวมเหมือนกับเต่า เต่าตัวหนึ่งอ่ะมันมี ระยางที่มันยื่นออกมานอกกระดองอ่ะ6ระยาง ก็คือขามันนะ4ขา แล้วก็หาง1แล้วก็หัว1รวมเป็น6นะ6ระยางนี้ก็ ยื่นออกมานอกตัว ถ้าคนที่สำรวมก็คือภัยก็จะไม่มีก็เหมือนเต่าที่ เวลาเจอภัยก็หดหมดเลย ขาสี่ขา หางหัว หดหมดเลย ก็ไม่มีภัย ครั้งนั้นท่านคงจะสอนเพราะว่าเราเป็นพระ <coughs> น้อยก็คือพรรษาน้อยๆประมาณพรรษา1พรรษา2นะ <coughs> ท่านก็หาอุบายสอนให้เราเข้าใจง่ายๆ ที่เปรียบเทียบกับเต่า จำได้ ตอนนั้นก็ไปที่ <coughs> วัดหนองป่าพง แล้วก็ต้องไปงานทอดผ้าป่าที่ อำเภอเหล่าเสือโก้ก ตรงนั้นเขาเรียกว่าหนองเต่า แล้วก็แต่งกลอนไว้นี่เนี่ย ถึงหนองเต่าไม่เห็นเลยสักเต่า เต่าภูเขาเต่าทะเล หรือเต่าหญ้า ฟังคำครูสอนแต่ก่อนมา ให้รักษาตัวเราเช่นเต่านอน มีสี่ขาหนึ่งหัวและหนึ่งหาง รวมหกอย่างให้ระวังกว่าแต่ก่อน ตาหูจมูกลิ้นกายใจพึงสังวร พึงสังวรระมัดระวังอะไรสักอย่าง แต่ก็นี่แหละ ให้ระมัดระวังเหมือน เต่า ถ้ามันมีเต่าตัวไหนทะเลอะทะล่า ชูหัวชูหางตลอดชูมือตลอดก็ เดี๋ยวมันก็ต้องถูกตัวอะไรกัดบ้างนะ มีถูกตัวอะไรตัวนั้นตัวนี้กัด ถูกคนเหยียบถูกรถเหยียบ แต่บางทีรถจริงๆรถเหยียบจริงๆก็ ไม่เหยียบแค่ขานะ เหยียบทั้งตัวบางทีกระดองแตกก็มีนะ แต่ก็นั่นแหละ ก็พึงระมัดระวังสิ่งที่เข้ามากระทบ ยิ่งยุคนี้สมัยนี้เนี่ยคนเราเนี่ยไม่เหมือนตอนสมัยเราเด็กๆสมัยเราเด็กๆนี่บางทีเราอยู่ <coughs> มี เรือกสวนไร่นา สิ่งที่มากระทบตาเราก็เป็นแต่สิ่งที่เป็นธรรมชาตินะ สมัยอาตมาเด็กๆนี่ ออกไปนั่งใส่บาตรหน้าบ้านเนี่ย นกก็จะเห็นนกกระจิบ เกาะอยู่ตาม สายไฟเต็มไปหมด ใส่บาตรเสร็จ เข้าบ้าน ตอนเย็นๆเดินไปหลังบ้านก็ติดคลอง แม่น้ำระยอง ที่ปากน้ำระยอง ก็เห็นสิ่งเท่านี้ ตอนเช้าก็เดินไปขึ้นรถสองแถว ก็ไปโรงเรียน ขากลับบางทีก็นั่งรถสองแถวกลับ บางทีก็เดินกลับ แต่ก็จะเห็นอยู่เท่านี้เด็กในสมัยนั้น ดังนั้นเนี่ยเด็กสมัยนั้นกับเด็กสมัยนี้ก็ไม่เหมือนกัน อันนี้ต้องฝากผู้ใหญ่ทุกๆคนทุกๆท่านด้วยว่า ต้องเมตตากับเด็กสมัยนี้ อย่าไปพูดว่า สมัยนั้นทำไม สมัยนั้น สมัยนี้เปรียบเทียบกันแล้วก็ เปรียบเทียบในเชิงกดขี่ข่มเหงเด็กสมัยนี้นะ เราต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่าเด็กสมัยนี้เนี่ยอยู่ในสถานการณ์สิ่งแวดล้อมที่ลำบากกว่าสมัยเราเด็กๆเยอะนะ เพราะสิ่งที่มากระทบเนี่ยอย่างสิ่งแวดล้อมมันก็เจริญมาเป็นเมือง หรือความแออัด แล้วสิ่งที่มากระทบทางตาหูจมูกลิ้นของเขาเนี่ย มันก็ไม่เหมือนยุคเรานะ โดยเฉพาะ อย่าว่าแต่เด็กเลยผู้ใหญ่เองสิ่งเร้า โทรศัพท์มือถืออย่างเงี้ย ก็เป็นสิ่งเร้าที่เยอะ ดูแล้วเนี่ยความเจริญทางด้านวัตถุเนี่ย มันทำให้เราเนี่ยเป็นทาส ทางจิตใจนะ จิตใจของคนสมัยนี้มันไม่ค่อยเป็นอิสรภาพเท่าไหร่เพราะอะไรเพราะสิ่งเร้านั่นแหละ สิ่งเร้าก็คืออะไรที่ต้องระมัดก็คือผัสสะนั่นแหละ ดังนั้นเนี่ย บางที ปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยอย่าไปตำหนิติโทษเด็ก สมัยนี้มากนักนะ เขาน่าสงสารกว่า สมัยเรา ความเป็นอิสรภาพทางความคิดความเป็นอิสรภาพทาง ชีวิตที่มันจะ ไม่ต้องเจอสิ่งเร้าที่กระตุ้นอารมณ์ ไอ้ความกระตุ้นอารมณ์เนี่ย เขาโตมาแล้วเขาเจอแต่สิ่งพวกนี้เนี่ย มันก็จะง่ายต่อสภาวะของสมาธิอะไรต่างๆ แต่เราเนี่ย เมตตาเขา เมตตาเขาแล้วก็พยายามเข้าใจว่าทำไม ถึงสมัยนี้ปัญหาต่างๆมันจึงเกิดขึ้น แต่ก็นั่นแหละ เราก็เป็นผู้ที่โชคดี ที่ได้เจอพระพุทธศาสนา ท่านก็สอนให้สำรวมระวังระมัดระวัง สิ่งที่เป็นผัสสะ ก็ทั้งหลายทั้งปวงที่พวกเราได้ประพฤติปฏิบัติมาเนี่ย ก็ขอให้คุณงามความดีนั้นๆรวมทั้ง ความเฉลียวฉลาดในการประพฤติปฏิบัตินะ ก็ได้ส่งเสริมเพิ่มเติมให้กับชีวิตของเรานะแม้ว่ากลับไปบ้านแล้วก็ให้ระมัดระวัง สิ่งที่มากระทบ เราก็ให้พึงเจริญสติอยู่เนืองๆ แล้วในการใช้ชีวิตก็อย่าลืมว่าอาจจะมีหมวกหลายใบที่เราใส่ แต่หมวกใบที่สำคัญก็คือการประพฤติปฏิบัติการเจริญสติให้รู้เท่าทันในสิ่งต่างๆ หมวกใบอื่นๆโดยเฉพาะหมวกที่เป็นสมมุติหรือหัวโขน เราก็หัดถอดได้ แต่ว่าการที่ประพฤติปฏิบัติธรรมนะ มันก็จะเป็นตัวที่จะช่วยทำให้เรารู้ว่าควรสวมหมวกไหนควรเปลี่ยนหมวกไหนนะเพราะหมวกที่เป็นการประพฤติปฏิบัติธรรมของเรานะ มันเป็นหัวของเราจริงๆนะ ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จในชีวิตและก็ทางโลกและก็ทางธรรม เจริญพร